สาวใหญ่ขี่รถจักรยานยนต์เข้าตลาดถูกรถจักรยานยนต์อีกคันชนกลางลำบาดเจ็บ ที่หน้าวายทีเคเก่าร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายในที่เกิดเหตุหลังรับแจ้งจึงเดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมกับประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดให้เดินทางไปรับผู้บาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บชื่อนางสมบูรณ์แสวงทรัพย์อายุ สี่สิบห้า ปีพักอาศัยอยู่ที่ตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราดได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าขวาจากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้นำตัวส่งโรงพยาบาลตราดตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนกบรสองห้าศูนย์ตราดของนางสมบูรณ์อีกคันเป็นรถจักรยานยนต์ของคู่กรณีหมายเลขทะเบียนขคกสี่สองแปดจันทบุรีล้มอยู่คู่กันนางสมบูรณ์กล่าวว่าตนเองขับขี่รถจักรยานยนต์ไปตลาดสดเทศบาลเมืองตราดเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่ารถจักรยานยนต์คู่กรณีได้เลี้ยวมาจากอีกเลนเพื่อเข้าห้าง วาย ที เค เก่าและชนรถจักรยานยนต์ตนเองจนล้มและได้รับบาดเจ็บดังกล่าว